ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่เครื่องเฮา ใส่ชูรสก่อน โอ้ ชูรสมักหลายใส่หลายเด้อมักหน่อยใส่หน่อยข่อยมักหลาย นะจ๊ะ หาทัพพีก่อนพี่น้อง โอ้ยมันเป็นตะกินแท้พี่น้องสีสันไหม เพื่อนน่ะ ใส่ปลาแดกเอ้ยใส่อัน บักหุ่งเลยตัวข่อย ป้าดมันเป็นตาแซ่บแท้แซ่บแท้นะพี่น้อง ต้มน้ำใหม่ น้ำใหม่ อุ้ย โอ้ยบักหุ่งอันแขกพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้สุกอยู่กะอันตำไปยังสิก็เคยสุกแล้วนี่ เห็นบ่เจ้าเห็นบ่ ได้แล้ว แซ่บเลยบาดนี้ อร่อยเลยอร่อยเลย <laughs> เห็นบ่เดี๋ยวสิเทให้เบิ่งให้ยับกัน นี่ จดจัดฟาดบึ้มเทพี่น้องเบิ่งกันนะเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นตาแซ่บเถอะว่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกันรอบดึกอีกแล้ว ตำบักหุ่งมีข้าวปุ้นนำนี่ โอ้ มีกุ้งนำจ้ะนี่กุ้งพ่อใหญ่ซื้อกุ้งมาให้ แต่ว่ากุ้งก็จักสิตั้งใส่ข่อยบ่มีหม่องตั้งข่อยขี้คร้านไปนั่งโต๊ะด้วยความคร้านเนาะ ส้มผักทำเองเห็นบ่ ขอเอาอันเก้าอี้ มาห้อง ข่อยขี้คร้านไปนั่งโต๊ะ ไฟมันบ่แกงอยู่นี่ไฟมันจังแกง นี่พี่น้อง ข้าวปุ้น กุ้งไออันนี้ กุ้งอีหยังก่อน กุ้งอะไรไม่รู้ แต่รู้แต่ว่านี่กุ้งพ่อใหญ่ซื้อมาให้ ใส่เนาะกุ้งข่อยบ่มีหม่องตั้ง เนาะ <laughs> ข่อยไปหาหม่องมาตั้งกุ้งบ่พี่น้อง บ่ต้องเอาใส่เท่าหลายดอกกินบ่หมด4โตนี่ก็เหลือกินแล้วข่อย มาจ้ากินด้วยกันเด้อนี่เห็นบ่ ส้มผักส้มผักทำเอง แซ่บ มือนี่ล่ะลุยเลย เฮ้ย แซ่บเป็นหยังพี่น้องเอ้ย พี่มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อจ้ะ สวัสดีมุเจ้าไปสวัสดีอีกรอบเด้อจ้ะสวัสดีจ้า <laughs> ข่อยได้ขี้คร้านเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องบ่มีคลิปเฮ็ดดอกข่อย บ่ค่อยมันแล้วเดี๋ยวนี้ ปลาแดกแซ่บ ปลาแดกแซ่บ ข่อยแย่งทางนี้ขึ้นก่อนพี่น้อง เอาขึ้นทางหนึ่งกัน จะได้เห็นน้ำกันนะจ๊ะ บักฮุงมันอยากอันเป็นแล้วๆนะ เห็นแกงน้ำกันนี่นี่ มาเด้อจ้ะแซ่บๆ เออ ส้มผักข่อยก็แซ่บคือหยังนี่ พ่อใหญ่ซื้อกุ้งมาฮะเจ้ากุ้งอีหยังแล้ว เว้ย เขาเอาโคกมาใส่กัน <laughs> โคกมาใส่กากกุ้งกัน จะบ่ได้หามีดตัดซะบ่พี่น้อง แซ่บ มาเด้ออย่าให้เอิ้นหลายรอบเด้อมื้อเจ้า <laughs> กุ้งหาหยังก้นน้อยๆหัวใหญ่ๆ มันสิมีหม้องกิน กุ้งเคฟิชบ่ เฮ้ยกุ้งหยังเขาเอิ้น โอ้ยขอหามีดตัดกัน ขอหามีดตัดกัน บ่ตัดบ่ได้กินดอกเบิ่งทรงแล้ว ย้านมันบาดมือนะ แม่นอีหลี โอ้ แซ่บเด้อล่ะถืออันมันๆแหม หม่องมันๆแหมพี่น้องคือจังอัน โอ้ คือแซ่บคือจังมันอีกับปูนานี่ฮะ มันแหมข่อยกินบางหันคือจังมันอีกับปูนาเด้ ตัดงามมันก่อน ข่อยว่ามันคืออีกับปูนาบ้านเฮาโพด รสชาติก็คือกัน เนื้อแน่นๆคือกันนี่เห็นบ่ โอ้ย ปานกินอีกับปูนาเลย บักฮุงกะเละ สงสัยเขาให้กินหัวมันนี่มั้ง มันคือจังอีกับปูนาพี่น้อง มองหัวมันนี่มันรสชาติเดียวกันเลย รสชาติอีกับปูนาตัวนี้ เนาะ กล้าม แกะออกมาได้ซ้ำนี่ พอแต่แปะนี่ <laughs> โอ้ยขี้มูกมาแล้ว ส้มผักแซ่บ น้ำมันแก เห็นป่ะ สงสัยเขาขายหัวมั้ง มันเลยแพง ขายกินหัว ขายกินหัวมัน เอ้ย เนี่ย คือจังปูนาเลยพี่น้อง รสชาติเดียวเลยกับปูนา เห็นป่ะ โอ้ เอาฝ่าวมา ขี้มูก พ่อใหญ่เบิ่งหนัง เปิดโทรทัศน์แห้งๆ ต้องใช้หูหนวก ก็อยากหัวจะขวาง พี่น้อง เห็นป่ะมัน เนี่ยให้เบิ่งใกล้ๆมันแซ่บแซ่บมันแหมก็จังมันอีกระปูนี่ กระเด็นไปกระดอนไปติดอันนี้ข่อยน่ะเห็นป่ะ จังมันอีกระปู ก็จังมันอีกระปูหน้าเลย มันกระเด็นไปตอันติด ตู้ล้างจานข่อย ได้บักหลาย137คนได้ตั้ง20 ตัวบ่ อุ้ย มันติดมือข่อยเหลืองเออเหอเห็นบ่ ป๊าด พี่น้องเพิ่นน่ะ มันฉ่ำเลย เอา แซ่บ กินไปกินมาแซ่บ มันนะ พุ้นน่ะ เหลืองเออเหอะ ป๊าด ปูอันนี้ก็ไอ้ไก่หัวตะเคยกินเนี่ย กุ้งอันเนี้ย แซ่บ มันเด้ แซ่บ เอาอีกจักโตกันพี่น้อง กุ้งหยังเขาเอิ้นกุ้งหยังนี่ กุ้งเคฟิชหรือกุ้งหยัง ตัวนี้มีมันบ่ โอ้ย ตัวนี้บ่มีมันจ่อย ถึก โอ้ มีอยู่ มีแต่ไม่เยอะ เออ ยอมรับว่าแซ่บอีหลีว่ะ มัน เนื้อมันได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปแล้ว อิ่มแล้ว สวัสดีจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ